อ่ะมาครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone ครับเราอยู่กันในเกม Pokemon PVP กันต่อนะฮะใน part ที่สองนะฮะก่อนจะรับชมคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์นะฮะกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องด้วยกันนะครับผมอ่ะโอเค ก็ รับของนะฮะอันนี้ผมกดเร่งนะฮะ ผมเร่งไว้นะครับ เร่งความเร็วแหละ โอเคเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวนี้อันไหนไม่ได้กดบ้างเคลียร์ก่อนนะฮะ เคลียร์ quest เคลียร์ quest ก่อนนะฮะ เอาไป สบายๆเมื่อวานก็ทำคลิป นะครับไกด์วันแรกให้แล้วนะทุกคนน่าจะรู้แนวทางการเล่นแล้วนะ ว่าว่ามันทำอะไรยังไงบ้างแล้วผมก็ได้ตัวละคร S พัดกันมาแบบ จุใจนะฮะตรงนี้เนาะ อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อโปเกมอนไปอีกสอง โอเคเนาะ เมื่อวานลืมบอกไปว่าตรงนี้ก็มีโปเกมอนมาให้ซื้อด้วย อันนี้แลกของปีใหม่เดี๋ยวเราค่อยแลกนะครับ ไปที่กล่องเลยอ่ะไปหาตัวละครเล่นกันก่อนตัวนี้ โอ้ตัวซ้ำอ่ะตัวใหม่นะครับได้เป็นดาร์กไลนะฮะ ที่เหลือก็เป็นไอเทมทั่วๆไปนะครับ อ่ะตอนนี้เลเวลสามสิบเก้านะฮะ สามสิบเก้านี่บัตรเดือนเหรอบัตรเดือนก็น่าสนใจแต่ว่าไม่เอาดีกว่า อ่ะวันนี้ก็ กดฟรีครั้งหนึ่ง เดี๋ยวทำ quest ก่อนดีกว่าเนาะทำ quest ทำอะไรเรียบร้อยดีกว่า ของอยู่ที่สองครับรับเพชรไปเลย ห้าพัน เอาล่ะภารกิจของเราวันนี้เราต้องจัดเลยครับสินทรัพยากร จัดเข้าไปเข้าไป เรียบร้อย อันนี้คือทำ quest ตามปกติอันนี้ผมอยู่ระดับแปดนะ แต่ผมไม่ได้สนใจผม สนใจอย่างอื่น อัพตัวละครหนึ่งเวลเหรอ อันนี้ผมก็อัพได้นะตัวละครหนึ่งเวล โอเคเรียบร้อยบริจาค โอ้ยขอเข้าร่วมเลยครับ thank you โอ้โหเจอละ เจอกิว ผู้หวังดี เอาครับจัดไป วันนี้เราก็จะ มาดันพลังกันต่อนะครับ วันนี้ผมค่อยกดรับนะมันใช้เวลานิดหนึ่ง โอเคเคลียร์สมาคมได้นะครับอันนี้สุ่มการ์ดเหรอ กาชาที่ผมมีแล้วนะครับสองตัวนี้ไม่ต้องใช้นะฮะ จัดไปเรียบร้อยจิโคริต้า กดเรื่องความเร็วนี่สบาย มันไว อ่ะ เอากุญแจสิบครั้ง จัดไป อันไหนที่ต้องเล่นก็เล่นให้จบ อัพ skill สาม โอเค เอาล่ะ อุปกรณ์ใดๆ อันนี้ต้องเล่นด่านยากว่ะ ถึงจะได้ อันนี้ก็ผ่านภารกิจ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่น เฮ้ย ด่านนี้ไม่เอา เล่นด่านนี้ดีกว่า เนี่ย dungeon ทองเนาะ dungeon ทอง อ่ะ ลงก่อน อันนี้ก็น่าจะแบบนี้เนาะ ปึ้ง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  ใส่เข้าไปก่อน แสนหนึ่ง เดี๋ยวค่อยว่ากัน ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเล่นทีมไหน แต่น่าจะชนะอยู่ โอเค ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็กวาดล้างได้แบบชิวๆ เฮ้ย โอ้ กวาดได้สามครั้ง อ๋อ มันจะมีบวกหนึ่งแน่ๆเลยกิจกรรมวันเนี้ย โอเค Exclusive ด่านยาก โอ้ breakthrough เหรอ โอเค breakthrough ไม่ได้ ค่อยว่ากัน อ่า quest เราก็ทำได้ประมาณหนึ่งเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมอัปเกรดก่อนนะฮะ ตามแต้มที่เรามีเนาะ อัดเลยวันนี้ วันนี้เราแต้มเคลียร์พลังก่อน นี่อัดเวลเข้าไป อัดเวลเข้าไป เลเวลสองแล้วนะฮะ อัดเข้าไป อัพเองกับมือนะ อัดเข้าไปเลยอย่างเงี้ย บาย อัดเข้าไปเวลสาม เยี่ยม โอ้ย แจ่มเลยนะ เอาละ อัดไปอันที่สี่ก็เรียบร้อย ต่อไปเป็น step ที่ห้า โอเค โหย ไปลำดับที่หกแล้วนะ ไวโคตร แต้มเลยเยอะเลยอ่ะ โอเค โอ้แจ่มมากครับ เรียบร้อย โอ้โห ไปแท่นเจ็ดแล้วนะครับ ไปเล่มที่เจ็ดแล้วหนังสือ แต่ว่าแต้มใกล้หมดแล้วแหละ โอเค มันจะใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ เรียบร้อย โห ไปถึงเล่มแปดเลยครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อครับ เยอะมาก นี่ไง เล่มแปด อื้อหือ โอ้โห โห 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 พลัง สบายสบาย อันนี้พัฒนากดได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นแต้มพรสวรรค์นะ ให้เรากดไปเลย ใช้ไปเถอะนะฮะ ทองเหลือๆ ทองมีตั้ง สามพัน ล้าน วันแรกที่ผมเล่นให้ดูเมื่อวานอะ เลเวลเล่นได้สบายแล้วก็ point สองหมื่น ตัวละคร S พัท แปดถึงสิบ ตัว ทอง สามพัน ล้าน เพชร ห้าแสน อันนี้คือทำให้ดูหมดแล้วนะครับว่าได้มายังไง วันนี้เราก็จะมาดันพลังอย่างเดียว ดันเวลด้วย เดี๋ยวจะดันเลเวลแบบใช้กวาดล้างไปก่อนแล้วกัน อื้อหือ อัดเข้าไปแบบเต็มๆไง แต้มเหลือ เหลือเฟือ อัดเข้าไปก่อน สบายๆ นี่ยัดเข้าไป ทำแบบนี้เลยนะ รับรองโหดแน่นอน อัดเข้าไป อัดเข้าไป พวก status พื้นฐาน ก็ควรจะมีนะฮะ ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับ อัดเข้าไปเลย max ที่ห้าสิบเดี๋ยวผมจะไปอัพช่องอื่นต่อนะ เพราะแต่นี้แต้มเหลือประมาณ หกพัน เอาล่ะเรียบร้อย อ๋อ อันนี้ต้อง ระดับ สี่สิบห้า โอเค ก็ต้องให้ตัวละครระดับเลเวล สี่สิบห้า ใช่ปะ ถึงจะปลดได้ จริงๆก็มันก็ไม่ได้ยากนะ ถ้าจะให้เรา สี่สิบห้า เดี๋ยวผมกดนี่ก่อน นี่ผมมี นี่เว้ย ผมบอกลืมบอกไป ผมมี สมบัติอยู่ พันแปดร้อย นะครับ วันหนึ่งมันจะมี limit ในการใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อย ครั้งครับ แล้วมันก็จะตัน ผมก็จะใช้แค่นี้ อ่ะ max limit แล้ว แล้วก็นั่นแหละ ก็อัปเกรดซะ พวก robot เนี่ยก็ปลดให้หมดนะฮะ ปลดละอัพ ปลดละอัพ แบบนี้ครับ ไม่ยาก ปลดละอัพ ปลดละอัพครับ อัปเกรดซะ อย่างเงี้ย ง่ายๆนะครับ ถ่ายทำไปเรื่อยนะครับ หลายๆอัน อันนี้ก็เปิดก่อน เปิด เปิดให้หมดนะฮะ เดี๋ยวผมจะไล่เปิดก่อน แค่เปิดก็ได้ status แล้วทุกคน ดูดิ มา เนี่ย เปิดมา สามในสี่ส่วน เนี่ย โอ้โห นี่เปิดครบเลย เนียวโรบง สุดยอด เนี่ยไล่เปิดไปเรื่อยนะครับ เนี่ย พวกโปเกมอนเทพ เวลามันได้มา มันก็ได้มาทีเดียวนะฮะ เนี่ย เอาเข้าไปเลย ดี อัปเกรดได้ก่อนนะ นี่ก็เปิดได้หน่อยหนึ่งตุ่น โอเค เอาสิ จัดไปเลย โอเค ยอดเยี่ยม วันนี้อัพแบบเมื่อยอ่ะ ผมบอกแค่นี้เลยว่าเมื่อย มา พี สองนี่ก็อัพรัวๆ โอเค เรียบร้อย เราต้องขึ้นเป็น top serve ให้ได้ น่าจะหมดแล้วมั้งตัวนี้ อ่ะ เกลี้ยงแล้วนะครับ หมดเกลี้ยง นี่คือคือจุดที่ เราสามารถที่จะอัปเกรดได้เรื่อยๆเลยนะตรงนี้นะ โอ้โห เยอะมากนะครับ อ่ะ โอเค เข้าไปไส้ในนะครับของตัวละครนะครับ ก็อย่างที่บอกเราก็จะใช้วิธีการกวาดล้างเอานะฮะ ดันเลเวลก่อนเลย สี่สิบ แล้ว ใช้กวาดล้างไปเลย เดี๋ยวผมจะกวาดล้างให้ถึงเลเวล เจ็ดสิบ เลยนะ จะได้ทำ Mega Evolution ต่อ เดี๋ยวพวกด่านนี้เราค่อยไปลุยกันนะฮะ มันต้องลงแล้วแหละนะครับ โอเค สี่สาม เดี๋ยวเอาสี่ห้าเบื้องต้นก่อน เอาละวันนี้ สี่สี่ เฮ้ย <laughs> ห้ายัง ทีหนึ่ง จบพอดี โอเค เลเวล สี่สิบห้า แล้วนะครับ ก็ได้มาอีก step หนึ่งนะฮะ ของก็อีก step หนึ่ง ของเยอะมาก อ่า S พัทแลกต่ออีกนะฮะ เราได้ได้อีกนะครับ นี่ครบเลย สามร้อย ได้อีกหนึ่งตัว อันนี้มันสองร้อย ขอโทษ นี่นี่อยู่นี่ อ๋อ แต้มหมดว่ะ ใช้อีกสีหนึ่งแรกนะฮะ อ่ะ โอเค อันนี้เรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะฮะ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ break two อ่ะ โอเค คร่าวๆนะฮะ ภารกิจดูดีเลยล่ะนะฮะ โอเคซะ โอเค อันไหนเนาะ นี่ไง อันนี้เปิดได้ อ่ะ เรียบร้อย ในส่วนของตัวละครของเราเนี่ย เราดันเลเวลได้เลยนะครับ ผมเล่นไคโอก้านะ บังกิรัตเล่นอยู่ ดาร์กไลท์ข้ามไปก่อน มาชาโดเซคลอม อ่ะ อันนี้ไปก่อนได้อยู่ มาชาโด จริงๆก็คือตัวเดิมแหละ <laughs> จะปรับให้งงเพื่อนะฮะ อ่ะ อันนี้ยังไม่ปลดนะฮะ เหลือหน่อยนึง ระดับดาวเนี่ยค่อยว่ากันนะฮะ นี่ไง ระดับดาวนี่เดี๋ยวใช้ตัวนี้ย่อยเลย เอามาอัพใส่ ผมอัพใส่ให้มิวทูแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้อีโว จัดไป อัพดาวใส่เลย มาวันแรกก็ต้องพิวๆหน่อยนะ อ่า อ่า แล้วจะพิวๆหน่อยเลย เอาสิ เดี๋ยวรู้กัน อือหือ กี่ดาวเนี่ย เยอะสุดคือ สี่สิบห้า ดาว เราวิ่งมาแล้ว สิบสอง ก็ถือว่าเป็น กลางๆแล้วกันนะ โอเค ก็ไล่กดไปเรื่อยครับ โอ้ พาสซีฟโคตรเยอะ อ่ะเข้าไป อันไหนอัพได้ก็อัพไปก่อนนะครับ โอเค ฝึกฝนนี้ต้อง โอเค อันนี้ต้องเลเวลห้าสิบก่อน ศักยภาพนี้ก็เปิดได้ นะครับ อ่ะ โอเค ตรงนี้ก็ไล่เล่นไปเรื่อยก่อนนี่ใส่โล่ใช่ปะ อาวุธมันอัปเกรดได้นะครับทุกคน เนี่ย อัปเกรด เป็นเลเวลแปดสิบหก อันนี้อัพดาวได้ ถ้ามีของครบนะ อันนี้ก็อัพได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ คร่าวๆก่อน อันนี้ใส่เข้าไป เฮ้ย โอ้ เก้าสิบแปดแล้วนะ เยอะนะ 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 ดาร์คไล ซามาซันต้า นี่ ดัน ดันตัวละครนะ ดันเลย ดันเลย เข้าไป เข้าไป อ่ะ เข้าไปได้เลยนะครับ ตัวที่เรา เราจะเล่น ตัวไหนที่เราคิดว่าจะเล่นนะ โอเค อันนี้อัดเข้าไปได้เลย โอเค ตามนั้นเลยครับ โคตรแจ่ม อันนี้ก็ สมาซันต้าเนี่ย ลุยแน่นอน อันนี้อัดเข้าไปเลย บิวเข้าไป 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 บิวนะ บิวเข้าไปพลังอ่ะ <laughs> บิวพลังเข้าไป โอเค ทำได้ดีนะ นี่ทำได้ดีมากนะครับ อ่ะ นี่ก็ค่อยๆว่ากันไปนะตรงนี้ ใส่ของไปคร่าวๆก่อนนะฮะตรงนี้นะ ใส่โล่ไป นี่ใส่เกราะไป ดาร์กไลก็ใส่อะไรไปดี ใส่นี้ไปก่อนก็ได้นะ แชโดว์ก็ใส่ไปก่อน อะไรก็ได้ครับ ใส่ใส่ไปก่อนนะฮะ เออ ใส่มันครบๆไปก่อน นี่ก็เดี๋ยวค่อยไล่อัปเกรดไปเรื่อยนะครับ มีจุดที่ ต้องอัพเยอะนะฮะ ตรงนี้พลังอยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่า ไม่ได้เยอะนะ สองแสน ถือว่าน้อย ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆนะ ที่พลังเขาเยอะกว่า อย่างเงี้ยเราขึ้นที่เจ็ดได้ปะ เหมือนจะขึ้นที่เจ็ดได้อยู่นะ ลองดูครับน่าจะขึ้นที่เจ็ดได้มั้ง อ้าว error เลยนะ น่าจะเป็นที่อาวุธแน่เลย อาวุธที่มิวทูใส่นะอาจจะค้างได้ตรงนี้ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าถ้าค้างก็ต้องออกเข้าใหม่นะครับ ไปถอดอาวุธก่อนในพวกนี้มันชอบค้าง เข้ามาที่กระเป๋ากันดีกว่านะฮะกระเป๋ามีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เป็นเมตามอนนี่ก่อนนะเมตามอนเดี๋ยวเปิดเลยสิบตัว เอาไปใช้อัพดาวนะครับ อันไหนได้มานี่ผมใช้หมดอะนะครับ โอเคอันนี้ใช้อัปเกรดตัวละครได้หมดเลย นี่ครับมันเป็นพวกอุปกรณ์หมดเลยครับก็เลือกเอาเนาะ อาวุธมีหมดเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนถุงสีส้มคืออะไร costume โอเค แรกเลย เรื่องของที่ระลึกนะฮะ อ่ะไปลุยต่อตรงนี้ ถึงอัพจุดไหนได้ก็อัพไปนะฮะตรงนี้ status ต้องรอ เลเวลสี่สิบห้านี้ก็ได้อยู่นะฮะค่อยๆลุยกันไป นะครับภารกิจตรงนี้ก็ค่อยเก็บไปมันเยอะมากอะนะครับ สารานุกรมนี่ก็ต้องกดไปครับ ถ้าวิ่งตามธาตุก็มีอยู่นะครับ เนี่ยวิ่งตามธาตุก็พอมีอยู่ทะลุทะลวงบ้างนะครับ อ่ะดาบจนภัยดิมันต้องเล่นด่านอะ อ่ะไปรีบเล่นดีกว่านะฮะชิวๆนะฮะ เล่นให้มันผ่านไวๆนะฮะ เรากวาดล้างได้เลเวลไวๆ เจ็ดสิบได้เมกานะครับ ตีทั่วๆไป ผมจะอัตโนมัตินะผมข้ามถ้าไม่ตายเลยนะ ได้แค่คูณสองนะ โอเคตามนี้เลย นี่ครับยัดเข้าไปรัวๆเอาละได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่าครับลุยต่อเลยตรงนี้ นี่เปิดกล่องได้ครับ มาดิลุยดิ เอาสิครับรออะไรอ่ะอ่ะจัดไปฮะ เอาละเรียบร้อย นี่เร่งถึงคูณสามได้แล้วเนี่ยปะ สบายพอคูณสามได้ก็ เหลือๆนี่ ใช้ไปก่อนนะครับ ด่านถัดไปนะเล่นไปเรื่อยนะครับ จะได้ผ่านผ่านด่าน Exclusive จะได้กวาดล้างระดับยากได้ มีหลายจุดที่ต้องเล่นนะฮะ ช่วงต้นเกมนี้ วันแรกนี่ก็อย่างผมบอกคือ หา point หาเพชรหาทองหาตัวละคร S พัดเล่น พอ อี พี ที่สองผมก็จะค่อยๆดันพลังไปเรื่อยๆโอเคเราก็ต่อด่านสุดท้ายเลยเก่งเจอเกงกุกะนะ นี่เป็นกบอวยกบอวย จัดไปครับตรงนี้เรียบร้อย เอาละครับต่อเนื่อง ยอดเยี่ยมเสมอนะอ่าเรียบร้อยเนี่ยเราก็ผ่านด่านแล้วเราจะไปเล่นด่านไปได้ เดี๋ยวก็จะไปผมเปิดกล่องแป๊บนึงนะ เรียบร้อยนะฮะ คือผมจะบอกทุกคนว่า โอ้ต้องมาสองขีดสี่ คือผมจะบอกว่าไกด์เนี่ยวันแรกก็ไปดูในคลิปที่ อี พี ที่หนึ่งได้ เดี๋ยวไกด์นี้เราจะมาดูเรื่องการ จัดทีมกันบ้างดีกว่านะ หลังจากที่เนี่ยต้นคลิปจนถึงจะท้ายคลิปแล้วเนี่ย เราก็ดันพลังมาระดับหนึ่ง ตอนนี้พลังได้มา สองแสน กว่า เดี๋ยวผมจะ พาทุกคนไปดูเรื่องการอัปเกรดอ่านะครับ ด่านยากมาแล้วนะฮะ ด่านยากนะครับ เดี๋ยวผมเกิดก่อนก่อน โอเค ไปด่านยาก ด่านยากต้องเล่นด่านหนึ่งก่อน จะได้กวาดล้างได้ครับ จะได้ผ่าน quest ด้วยนะ มันมี quest ของมันอยู่นะฮะ โอเค เรียบร้อย สบายๆนะฮะ ตัวละครคนละเรื่องกัน ยังไงเราก็ชนะแบบชิวๆแล้วนะฮะ ไม่ต้องซีเรียสอะไร เรียบร้อย เหนือเหนือ นับไป นี่ก็กวาดล้างไปเลย สามครั้ง ผ่าน quest แล้ว มันเป็น quest หลักด้วยนะ เรียบร้อย หนึ่งหมื่นเพชรนะฮะ เป็นของผมเรียบร้อยนะฮะ เก็บง่ายๆอะไรแบบนี้ครับ ไม่มีอะไรนะ ไล่เก็บง่ายๆ อีโวง่ายๆ พัฒนาง่ายๆนะฮะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยไล่เก็บไปเรื่อยๆ อ่ะ ก็อัพดาวต่อสินะฮะ ตอนนี้ มิวทูเนี่ยเล่นได้ยาวๆเลยนี่ครับ นี่พัฒนาได้เป็นสีเขียว แล้วกวาดล้างได้แล้วนะตอนนี้เขียว นี่กวาดล้างได้ครับ ปึ้ง อ้าวเฮ้ย กดสิวะ โอเค เฮ้ย ได้อยู่นะ โอ้ย โอเคอยู่นะ นี่ไง อัดต่อได้ โอเค เขียวบวกหนึ่งเนี่ยฮะ จัดเลย ไอ้เอาไปเงี้ย ผมก็จะบิวให้ดูทุกคลิปอะฮะ ดาร์คไลก็ต้องการ ค่าประสบการณ์เหมือนกัน <laughs> นี่แค่ผ่านด่านง่ายๆธรรมดาก่อนนะ ต้นเกม มาชาโด โอเค เรียบร้อยเหลือแค่หนึ่งนะ ครบพอดีนะเนี่ยตรงเนี้ย จัดว่าแจ่มเลยนะวันเนี้ย นี่ถือว่าเล่นแบบคร่าวๆก่อนนะ ไม่ได้เร่งรีบอะไรมากมายนะฮะ อ่ะ โอเค มาชาโดก็จัดไป อาหารแถอร่อย ระดับดาวก็อัดได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ ก็ถือว่าปกตินะครับ ดาร์คไลก็ อัดหัวใจได้ปกติ ก็เดี๋ยว นี่เลย สิบสี่ สิบสี่ ดาวแล้วนะฮะ ถือว่าไวนะ ผมบอกเลยว่าถือว่าไวมากนะครับ แต่ไม่พอ <laughs> แต่ไม่พอเว้ย อ้าว งานเข้า อ่ะ อัพได้หนึ่งดาว โอเค คร่าวๆแหละประมาณนี้ มันก็จะออกเป็นรูปแบบประมาณเนี้ยฮะ เล่นไปเรื่อย แล้วก็มีโอกาสก็ไป อะไรหน้า พี พี กันให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็สามารถรวมตัวละครได้หนึ่งตัว นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ไล่เล่นคร่าวๆไป ดาบผจญภัยมันมีเยอะนะครับ ก็เดี๋ยว อี พี นี้ ก็ใช้วิธีการกวาดล้างเอาแหละนะครับ กวาดล้างเอาประสบการณ์ อี เอ็กซ์ พี ต่างๆได้ โอเค กดไปเลย กดไปให้ถึงประมาณสักเลเวล ห้าสิบ <laughs> อ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ลองมาเล่นกันดูนะ นี่ก็เป็น อี พี ที่สอง อ๋อใช่ผมลืมบอกไปในคลิปนี้ เดี๋ยวผมบอกเรื่องการจัดทีมนิดนึง อ่ะ อย่างผมเนี่ยจัดทีมแบบ อิเล็กเคคละนะ ก็ถ้าจะให้จัดดีๆหน่อยทุกคนมาดูเงื่อนไข เขาบอกว่า นี่ครับ ถ้าตัวละครต่างกันหกตัวจะได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็จะมีแบบจัด สาม สาม เนาะ ธาตุเดียวกันหน้าสามหลังสามมันก็ได้ แล้วก็ จัดสองตัวธาตุเดียวกันสามกลุ่มอะไรเงี้ย แล้วก็ ทีมหนึ่งมีสี่ ทีมหนึ่งมีสอง หรือจะเป็นอย่างละสาม สาม หรือจะเป็นธาตุเดียวกันหมดเลยก็ได้นะครับ เวลาเราจัดเราก็จัดอย่างนี้เลย ผมจะจัด มิวทู อันนี้จะเป็นธาตุน้ำเนาะ อันนี้จะเป็นธาตุประเภทต่อสู้ อันนี้จะเป็นดาร์กไลท์ ต่อสู้จะมีสองตัวอย่างนี้ครับ แล้วก็ พลังจิตเหรอ พลังจิตเดี๋ยวผมอาจจะใส่อย่างเงี้ย ลูเกียเข้ามานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นร่างความมืดนะฮะ กับในส่วนของ หินนะครับ ถ้าความมืดกับหินนี่ก็ต้องเลือกเอา ก็จะมี ในส่วนของดาร์กไลท์ นี่ครับ อ่ะ จะเป็นอย่างนี้ นี่คือการจัดทีม ที่จัดเล่นกันก็จะเป็นแบบนี้ครับ สาม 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 ก็ได้ status สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย วิธีการจัดทีมก็จะประมาณนี้ ที่เหลือเราก็ไล่ปั้นตัวละครเราเล่นไปเรื่อยนะ ตรงนี้อย่างผมก็ถ้าเกิดเราจะสวิตช์มาเล่นลูเกีย เราก็แค่ run ลูเกีย อะไรประมาณนี้ก็ไล่เล่นไปเรื่อย อ่ะ โอเค คร่าวๆแหละ ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมา ปั้นกันต่อในคลิปคลิปถัดไปนะฮะ อ่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืม กดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกัน แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ